สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูสายชั้นอนุบาล1จะพาเด็กๆมารู้จักโรงเรียนพริ้มพิทยานุสรณ์กันค่ะ นี่คือโรงเรียนพริ้มพิทยานุสรณ์ของเราค่ะ เดี๋ยวคุณครูดารินจะพาเด็กๆเข้าโรงเรียนกันค่ะ ตามคุณครูมาเลยนะคะ เด็กๆก็จะเจอคุณครูเวรประจำวันที่หน้าโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นจุดคัดกรองของทางโรงเรียนนะคะ ก็จะมีเครื่องวัดอุณหภูมิแล้วก็เจลแอลกอฮอล์สำหรับเด็กนักเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเชิญดูด้านในกันเลยค่ะ
และก่อนที่จะไปชมภายในโรงเรียนกันนะคะ โรงเรียนของเรามีแนวปฏิบัติตามนี้ค่ะ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม 6 มาตรการหลักนะคะ 1. เว้นระยะห่าง 2. สวมหน้ากากอนามัย 3. ล้างมือ 4. คัดกรองไข้หวัด 5. ลดแออัด 6. ทำความสะอาด และ 6 มาตรการเสริมนะคะ 1. ดูแลตนเอง 2. ใช้ช้อนกลางส่วนตัว 3. ลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียน 4. กินอาหารปรุงสุกใหม่ 5. สำรวจตรวจสอบ 6. กักกันตนเอง และมี 7 มาตรการเข้มข้นสำหรับสถานศึกษา มาตรการที่ 1 ประเมินความพร้อมเปิดเรียนผ่าน TSC Plus และรายงานการติดตามประเมินผลผ่าน MOE COVID 2. ทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble จัดนักเรียนเว้นระยะห่างในห้องเรียน หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมร่วมกัน 3. บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลอาหาร และหลักโภชนาการ 4. จัดการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐานได้แก่ การระบายอากาศภายในอาคาร การทำความสะอาด คุณภาพน้ำ อุปโภคบริโภค และการจัดการขยะ 5. จัดให้มี School Isolation และแผนเผชิญเหตุ และมีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัด 6. ควบคุมการเดินทางเข้าและออกสถานศึกษา ทั้งกรณีรถรับส่งนักเรียน รถส่วนบุคคล และรถโดยสารสาธารณะ และ 7. จัดให้มีสคูลพาสสำหรับนักเรียน ครู บุคลากรในสถานศึกษา ต่อไปเราไปชมโรงเรียนกันต่อเลยนะคะ
อาคารนี้จะเป็นอาคารสำนักงานนะคะ ใช้ในการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับนักเรียนนะคะ
ค่ะนี่ก็คือลานอเนกประสงค์ของทางโรงเรียนนะคะ ไว้สำหรับจัดกิจกรรมในตอนเช้าของเด็กๆค่ะ แล้วก็รอผู้ปกครองมารับในตอนเย็นนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะ คุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆไปดูสนามเด็กเล่นของเรากันนะคะ สนามเด็กเล่นของโรงเรียนเรานะคะ มีด้วยกัน2แห่งด้วยกันค่ะ แห่งแรกจะเป็นในร่มนะคะ และแห่งที่2ก็จะเป็นสนามกลางแจ้งนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูด้วยกันนะคะ มาค่ะ และนี่นะคะก็คือสนามเด็กเล่นในร่มของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าเล่นไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูสนามเด็กเล่นอีกแห่งหนึ่งนะคะ นั่นก็คือสนามเด็กเล่นกลางแจ้งของเรานั่นเองค่ะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือสนามเด็กเล่นกลางแจ้งของเรานั่นเองค่ะ มีของเล่นให้เด็กเล่นเยอะแยะเลยค่ะ เด็กๆอยากที่จะมาโรงเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพาไปดูห้องเรียนของเรากันนะคะ
ถึงแล้วค่ะ อาคารเรียนชั้นอนุบาล1ของเรานะคะ มีสีชมพูค่ะ ดีต่อไปนะคะ เด็กๆไปรู้จักคุณครูประจำชั้นได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูตุลยากิจพดุงนะคะ ชื่อเล่นครูกิ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูนภัสวรรณ ขวดแก้วนะคะ ชื่อเล่นคุณครูเฟิร์นค่ะ
ค่ะ คุณครูเป็นคุณครูประจำชั้น ห้องอนุบาล1/2ค่ะ
ต่อไปนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆชมห้องเรียนชั้นอนุบาล1/2กันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าในห้องเรียนจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปชมห้องเรียนกันนะคะ สิ่งแรกเมื่อนักเรียนเข้ามาในห้องเรียนนะคะ ก็จะเจอกับสัญลักษณ์การเว้นระยะห่าง เพื่อรักษาความปลอดภัยในยุคของโรคโควิด-19 นั่นเองค่ะ มุมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกันในส่วนของเครื่องใช้ส่วนตัวของนักเรียนนะคะ มุมแรกก็จะเป็นมุมของแปรงสีฟัน มุมต่อไปก็จะเป็นมุมของแก้วน้ำสำหรับนักเรียนค่ะ และมุมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นมุมของผ้าเช็ดหน้านักเรียนค่ะ นอกจากมุมเครื่องใช้ส่วนตัว ก็ยังมีมุมอีกหนึ่งมุมที่เด็กๆน่าจะชื่นชอบกันแน่ๆเลยค่ะ นั่นก็คือมุมของเล่น และยังมีอีกมุมที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือมุมหนังสือ คุณครูมีหนังสือมากมายเลยนะคะ รอให้นักเรียนมาอ่านหนังสือด้วยกันค่ะ และต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอ่างล้างมือ ล้างหน้า และห้องน้ำสำหรับเด็กๆค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีบรรยากาศของโรงเรียนของเรามาฝากเด็กๆด้วยค่ะ